เว้ยเว้ยเว้ย
ควายเหี้ยทุยสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเหี้ย
ไอ้ระเบิดมาแล้วแจ้ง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 เลยแจ้งเลยแจ้งเลยก็มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วแจ้งแล้ว ก็
ใส่สูตรแล้ววะมันใส่สูตรแล้ววะ
อย่าไป
ดูดีนะดูดีนะ
พี่หวังผมว่ารอให้มันระเบิดระเบิดขึ้นมาแล้วเรา
ไม่ไม่ไม่แจ้งเลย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 ให้มันให้มันเสียของเล่นให้มันเสียของเล่นมันเสียของเล่นให้มันเสียของเล่น
ดูสูตรดูสูตรเหรอ
เฮ้ยแสดงว่ามันรอมันรอแบบมันรอบุกไวนะฟังนะต้องเล่นยื้อเวลาข้างบนนะโอเคปะ
แต่ตลอมาไว
พี่ด่วนมาพี่ด่วนมา
ตำรวจคะไอ้ควายบุกบ้านค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโชว์ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรที่ไหน
ควายมาขโมยแดกย่าช่วยด้วยค่ะ
โชว์อะไรอ่ะ
เออต้องใส่แว่น
ขยะปะเนี่ย
พี่พี่
ช่วยด้วยค่ะ
พี่พี่ไปก่อนก็ได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมันน่าจะรอระเบิดอีกทีนึงอะพี่มันน่าจะยังไม่เข้าครับ
เดี๋ยวเราบุกเข้ามาพี่
ปืนหนังกระติกอะหน้าบอกนี้
มันไม่รู้จักแล้วนะมันไม่มันไม่รู้จักบ้านเราแล้วเพราะว่าสอนออ่ะเราลูกรักสอนออ่ะ
ไอเฮียบอกแปดหนังกระติกวะเนี่ย
เออ
เล็งเป็นชั่วโมง
ใช่ไหมมันมันจะยิงเออมันเล็งทีนึงแบบเป็นชั่วโมง
เล็งเป็นชาติยิงไม่โดนไอ้สัส
เขาฆ่าพวกกันเองตายหมดแล้วมั้งก็จะยิงโดน
เออพอกัน
เฮ้ยเบื่อว่ะเฮียไม่
บวกบวกแปดบวกแปดตาเหล่เปล่าวะ
ไม้มันเยอะมาก
บวกแปดตาเหล่เปล่าวะเฮ้ย ตาเหล่อ่ะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่เล่น
ไปเดินถามแบบ
ไม่ไม่พี่ไม่
น้องน้องมีไม้เป่าเข้าแก๊งพี่เป่าอย่างเงี้ยกูเห็นนะ
พี่ไม่
กูเห็นมันไปหารับคนมั่วมันมันมันมึงฟังได้หวังหวังหวังมันเคยถามคนในแก๊งกูด้วยแบบน้องในแก๊งกูอ่ะถามมีแก๊งยังเนี่ยเข้าแก๊งเปล่าอ่ะถามมั่วซั่วเลยเลเบลอ่ะแก๊งแม่งหาคนเข้าสองสามวันก่อนกระโดดจัดเลยรับคนจากอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่นั้นก็ว่าอยู่นั้นทำไมเด็กในแก๊งออกแก๊งไอ้เหี้ย
คุณภาพไม่มีคุณภาพไม่มี
ลำพังยังจำชื่อคนในแก๊งไม่ได้เลยเฮีย
จำกันไม่ได้หรอกมันจะไม่รู้เลยหัวหน้าแก๊งมันเป็นใครอ่ะ มึงฟังนะอันนี้จริงๆได้แบบกูเคยไปถามมันตอนมันจบ เจ เค อ่ะว่าตอนนี้หัวหน้าแก๊งเป็นใครมันบอกจำไม่ได้อ่ะ สาระเลยอ่ะจริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลยไอ้ปัญญาอ่อนจัดจำชื่อหัวหน้าแก๊งตัวเองไม่ได้อ่ะ พวกแบบไร้คุณภาพพวกเหี้ยเนี่ยรับใครมาบ้าง
จริงอ่ะผมว่า
ถ้ามันแปะปุ๊บคือเอาเลยนะถ้าฟังเสียงแปะปุ๊บคือแจ้งเลยนะ
ไม้มีกี่คนเนี่ยหวังแก๊งแก๊งจิตยา
ตอนนี้มียี่สิบห้า
ประมาณยี่สิบห้าเพื่อนถ้าพวกมึง
ไม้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 อะ
ไม้ไม้มีเท่าที่เห็นเนี่ยเธอ
ไม้ไม่เยอะมาก
สี่คนห้าคน
เหี้ยจะเอามาลงว่ามันมันสิบบวก
เฮ้ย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 เพื่อนเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอยู่โซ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 
มาอยู่โซ
หิวใหญ่เลยอ่ะ เยี่ยมาหิวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หิวใหญ่เลยอ่ะ
พร้อมแล้วแจ้งเลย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 
หิวจัดเลยหิวจัดเลยอ่ะ
แจ้งเลยแจ้งเลยแจ้งเลย การขึ้นมาเด็ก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  การขึ้นมาเด็กการขึ้นมาเด็กการขึ้นมาเด็ก
ขึ้นมา
มาเด็กขึ้นมาเด็ก
ไม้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 ปล่อยไม้
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม้ข้างหน้าไม้ข้างหน้าไม้ข้างหน้า
ไม้มีหรือเปล่าไม้มีเยอะ
ไม้ข้างหน้าไม้ข้างหน้าไม้
ไม้ไม่เยอะ
การขึ้นมาเด็กการขึ้นมาเด็ก
ทำอะไรได้บ้างวะส่งจีดีส่งจีหาตำรวจดิไม่ไม่ส่งจีหาตำรวจเหรอ
อะไรพวกมึงแรปอะไรพวกมึงแรปอะไร
นะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย
พวกมึงแรปอะไร
ฟอร์มเหี้ยอะไรอ่ะกระจอกชิบหาย
ฟอร์มแรปเหี้ยอะไรมึงไอ้บ้า
บน
พวกมึงเป็นแรปเปอร์เหรอ
แรปเปอร์เหรอเป็นแรปเปอร์ไอ้สัตว์แรปเปอร์เหรอ
ไอ้ชุบพี่ดิดอยู่
เฮ้ยเอาแม่ดิตลอมาแล้วแม่ดิ
เฮ้ยเหี้ยเป็นที่ไอ้สัตว์
หลวดมาหลวดมา
ล่างล่างตัวนึงอ่ะไม่ใช่หรอ
ควายตายเหี้ยกระจอกควายกระจอกมึงไอ้
โอ้
ที่อะไรอ่ะสภาพมึงยังแจ้งตำรวจอยู่
ตายไปควาย
ตายไปดิไอ้สัตว์
เชี่ยควายเชี่ยเสี่ยวเป็นยาอ่อน
จะฟอร์มบัฟในโง่ควายมากูนี่
เหี้ยเสี่ยวชิบหายสัตว์เขาเหี้ยอะไรไม่ได้อยู่ในบ้านไม่โคตรเสี่ยว
ใครพูดอะไรอ่ะใครพูดอะไรอ่ะอุ้ยนักคนจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่เกาะใส่ไปขึ้นไอ้สัตว์ damage แรงจัด
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรมึงโคตรโง่เลยอ่ะกระจอกจัดไอ้เหี้ย
กับพวกมึงหมดนะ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 
บ้านผมครับบ้านผมครับ
บ้านผมนะตีต่อเลยตีต่อเลยเฮ้ยเหี้ยเอาดิบ้านกูว่ะไอ้สัตว์จับไปได้หมดเลยจับไปได้หมดเลยจับไปหมดเลยมาดิสัตว์มาดิเหี้ย
เหี้ย
มาดิเจ็บแม่
เนี่ยแต่นิดเดียวเหี้ย
โอ้โหสภาพพี่อ่ะคนโง่
ไอ้เหี้ยสู้พวก
ตาย
แต่
ทำฟอร์มมามาแต่ไกล
มาหกเจ็ดเดือนจริงป้ายเฮียกูถามหน่อยเถอะ
โอ้ยอันนี้อันนี้เพิ่งมาสองเดือนเลยนะไอ้เหี้ยกระจอกชิบหาย เอาหนีหนีเป็นหมาดิเหี้ย
เกือบหมดดงอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรควายเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรพวกมึงเคยถามเองไหมเกิดเหี้ยอะไรมาเคยถามเองไหมเกิดเหี้ยอะไรเหี้ยกระตุนนี่สัตว์เหี้ยฮะเคยถามตัวเองเกิดเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ควาย
เอาให้มันเข้าคุกให้หมดเอาเข้าคุกให้หมดเอามันเข้าคุกให้หมดเอาเข้าคุกให้หมดเอามันเข้าคุกให้หมดเลย พวกมันใส่หัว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 มึงเอามาดิมึงเอามาหน้าบ้านดิ ใครหน้าบ้านเอาแม่งเลย
ลงลงไป
มึงลงไปเอามาดิหน้าบ้านบ้านเรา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 
ตายควายเลยสัตว์เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฉันตาย
เพื่อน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 ด้วย
มันยาอ่อนมากนะไอ้ควายบุกบ้านเขากูเห็นนอนตายเป็นหมาเลยเหี้ย
ใจเย็นด้วยครับใจเย็นด้วยครับแยกแป๊บนึงครับขอขออนุญาต
เลยครับว่าคนไหนเจ้าของบ้านเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
ไอ้ควายเป็นโด
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้กลับบ้านไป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 กลับบ้านกลับบ้านไป กลับบ้านไปโอ้
เหี้ยอะไร
อะไร
ทำเหี้ยไม่ได้แต่เดียวติดสารเหี้ยไม่ได้
ไม่ได้เหี้ยอะไรเพื่อนมึงนอนเต็มบ้านกูเลย
เราไม่ได้กูไปเราไม่ได้กูไป
ขยะครับเหี้ยชั้นต่ำไอ้สัตว์
พวกมันใส่หูหมดนะครับพี่พี่
ไอ้เหี้ยแม่งเลือด
มันพวกมันใส่หูตำรวจมาเลยพวกผมใส่สุด
ใครมีกล่องชุบไปชุบเพื่อน
ไม่เดี๋ยวให้เขาชุบกันก่อนแล้วก็
เดี๋ยวใส่สุด
เราจะได้รู้ไงว่าใคร
เฮ้ยเอาเอาเพื่อนเราแยกมาก่อนโคตรจ่ออ่ะกูบอกเลยโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
มาเดือนนี้ไปเหี้ย
เกตเหี้ยเขาไปสัตว์เพื่อนจะเยอะเพื่อนจะเยอะเพื่อน
เอ้า
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดน
สองคนอีโมกันเองนะโคตรโง่
พวกมึงก็เก่งนะเว้ยเก่งแต่ตอนพวกกูไม่ครบไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฟอร์มไงเหี้ย
นี่นี่ฟังนะฟังนะฟังนะไอ้เงินแดงหมื่นหนึ่งอะไม่ได้แบบว่าไม่ได้กระทบกระเทือนกูเลยกูบอกให้ไอ้เหี้ย
ก็เขาก็เขาไม่มีไงก็ไม่มีไงเหี้ยไม่มี
หมดลิมิตเลยก็ได้นะหมดลิมิตเลยก็ได้อะ
ไม่มี
อะ
ควายเหี้ย
ครับพี่
จะเยอะเพื่อนครับ
แยกแยกกับซาเวทออกให้หน่อย
อ๋อพวกพวกมันใส่หูพี่พวกมันใส่หูผมผมใส่สูทครับพี่
ทุยทุยพันไทยด้วยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
แจ้งบุกลุกเลยพี่เอาแจ้งบุกลุกเอาทุกคนเลยครับมันมีคนที่ไม่ไม่ใส่ชุดแก๊งพวกมันด้วยนะพี่เอาเอาหมดเลยพี่
เหี้ย
ตายอย่างโหดตายอย่างหมา
ใช่ครับพี่พวกผมใส่สูทหมดเลยครับ
ตายโหงตายห่าตะเดินแต่ละตัวไอ้เหี้ย
ไอ้พวกไม่ไอ้พวกไม่ใส่ชุดกระโปรงมันนะพี่ไม่ใส่ชุดกระโปรงมันนะ
เออกูเห็นกูเห็นแม่งเสียงตัดเป็นควายเลยเหี้ย
โคตรสุดไอ้เหี้ย
ไม่พูดไอ้สัตว์ไม่พูดอ่ะกูไม่เห็นมีควายตัวไหนแม่งกูไม่เห็นหมาตัวไหนแม่งพูดตัวกูไม่เห็นควายตัวไหนแม่งมากินหญ้าอีกเลยเหี้ยมึงลุกขึ้นมาไอ้สัตว์มึงลุกขึ้นมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยว่าไงว่าไงว่าไงไปแล้ว
อยู่โน่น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 
ไปเลยไปเลย
ว่าไงไปแล้วว่าไง
อยู่หน้าบ้าน
ถ้าถ้าแบบนี้มันโดนจับใช่ปะ
เออมันโดนจับหมดเลยให้มันโดนจับหมดไปเลย
มันบุกรุก
ไม่ไม่พี่เราเราเตรียมไล่มันเลยปะเอาปะ
ไล่ไล่ไล่เอาเอาเอา
เตรียมไล่มันเลย
ก็เดี๋ยวรอมันเข้าคุกทุกคนรอมันเข้าคุกทุกคนรอมันเข้าคุกทุกคนก่อน
ตายอย่างเยอะอะดูดิว่าอย่างหมา
ไอ้เหี้ยสภาพกูอยากกูอยากจะหัวเราะไอ้เหี้ย
รอรอรออยู่รออยู่
ชุดแก๊งนี่ติ่มแล้วเนี่ยครับชุด
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยฟอร์มฟอร์มไอ้อันนี้คือแบบซ้อมซ้อมเปลี่ยนสภาพอยู่กูเนี่ยควาย
กูไปเอา
คุยจัดไอ้สัตว์เอ้ย
จะกูเอาสีเสื้อจากพวกมึงเหรอกูส่ง
ติ่มไง
ยากไอ้เหี้ยเป็นแค่นะ
คืออะไรอ่ะไม่ใส่ชุดเพื่อนเพื่อนใส่หมดตัวเองไม่ใส่นี่
ไม่ไม่ไม่มันบอกว่าพี่ครับผมอยากเล่นนะครับแต่ผมกลัวโดนอุ้มผมไม่ใส่ชุดได้ไหมครับ
โอ้
ผมกลัวโดนอุ้มครับ
ไม่ใช่หรอ
ซ้อมเหี้ยซ้อม
สภาพเหี้ย
สภาพ
ตัวในควายเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ย
บุกบ้านมาบุกบ้านไม่ใส่สูท
ควายบุกบ้านเขาตัวเองตายโหงตายห่าตายตีไหนสัตว์เนี่ยกูขอขอยืมหน่อยเด้อไอ้เหี้ยขอขอยืมเสื้อมึงเช็ดส้นตีนกูไอ้สัตว์
เออ
มาเอาเช็คโหด้วยนะ
หล่อดีนะเว้ยเสื้อมึงอ่ะเหมาะกับเช็ดส้นตีนพวกกูไอ้ควาย
ไอเดียวมึงมึงหูหูพังอ่ะแค่นั้นอ่ะ
อ่ะกู
ไปเดียวมึงหูวิ่งอ่ะ
ว่าพวกมึงหกเดือนไม่พอน่าจะสักปีสองปีอ่ะ
สุด
เก่ง
ยาหน้าบ้านทางขึ้นบ้านกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้ารับถ้ารับไม่ได้ถ้ารับไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนสีสูทไอ้โง่เหี้ยควายกูเห็น มาเป็นกองก็นอนกองเหมือนกันหมดไอ้โง่เหี้ยเหี้ยทุยทุยมันไข่ควาย
ไอ้เหี้ย
ทรงลุมกูแต่อีโมกันเองอันนี้ก็ไม่เอานะโคตรโคตรโง่ไอ้เหี้ยควายสองตัวผสมกันอ่ะพวกมึงอ่ะ
กูฟังนะเว้ยเขาเขามีแต่คนเล่นนะเว้ยกูเห็นเนี่ยมีแต่ควายสัตว์เหี้ย
คนชั้นต่ำ
กูกูเพิ่งรู้ว่ากูเตียควายเหี้ยที่ไหนได้โอ้ยไม่สมศักดิ์ศรีเลยว่ะเหี้ยเอ้ย
อยู่ตั้งนานฝีมือได้แค่เนี้ย
และอะไรนะปืนลูกแปดไอ้เหี้ยกูคิ้วหนังสติ๊ก
ลูกน้องยังจำบอลไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
โคตรโง่ไอ้เหี้ย
ก็มันเป็นควายไงเหี้ยมึงจะได้
พวกกูไม่จำเป็นต้องมาเรียกนะสีนู้นสีนี้ไอ้ควาย
มันมันมันนี่มัน
ไปเหี้ยไปเหี้ยทุย
มันรับคนมั่วมันก็เป็นแบบนี้แหละมันยังไม่รู้เลยใครเป็นใครมันแทงพวกกันเองตายอ่ะไม่รู้จักกันเองแล้วแทงกันเองตาย
มึงเคยถามตัวเองไหมเกิดทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงเคยถามมึง
พี่รถพี่รถปล่อยมันไปพี่พี่รถพี่รถปล่อยมันไปพี่
เจอเครื่องจักรอะมึง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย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 
ไปก่อนถือว่าผมขอพี่ปล่อยมันไปก่อนพี่ปล่อยมันไปก่อนพี่ปล่อยไปก่อน
ไอ้เหี้ย
ไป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 เก็บรถไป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 